สวัสดีครับ มาอยู่กับ F rai ma อีกครั้งนึงครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ SHM-Zinogre ไม่รู้ว่าเรียกเรียกอะไรนะครับ เป็น H เป็นอยู่ใน Monster Hunter นะครับผม ใครรู้ว่ามันเรียกไง รบกวน อ่ารบกวนคอมเมนต์บอกทีแล้วกันนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมนะครับของคุณหมี เพราะคุณหมีเก็บ เอช เอช Monster ของ อ่า Monster Hunter นะครับผม ก็ ดูจากนอกกล่องนะครับผมค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยงามกันเลยทีเดียว ตัวนี้ด้านข้างนะครับผม ตัวนี้ด้านหลังนะครับผมจะมีสายฟ้าแล้วก็มีอันนี้นะครับผม แต่ ที่ได้มาจะมีฐานนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ต้องพยายามแกะหน่อยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ของคุณหมีอีกแล้วนะครับสนทนาการ ถ้าใครเห็น มิซุเนะเมื่อวาน วิดีโอก่อนก็จะเป็น เอช Monster เหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ย เห็นว่าคุณหมีชอบมากกว่ามิซุเนะครับผม เอ่อทั่วเครื่องเอ่อประดงประดับเนี่ยคุณหมีเก็บไปแล้วมั้งครับ คิดว่าน่าจะใส่ไว้ร่วมกันเรามีฐานอันนึงนะครับ เทียบกันกับ เทียบกันกับอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อ เทียบกันกับอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยให้ของน้อยกว่านะครับผม ให้มาแค่อันนี้อันเดียว เป็น พลาสติกนะครับผมทำสีนะครับผม เอ่อไม่มีตัวล็อกอะไรเลยนะครับไม่มีตัวให้ล็อกขานะครับ โอเคถ้าไม่มีตัวล็อกขาเราก็จะไม่ดูแล้วกันนะครับเก็บไว้ มาดูที่ตัวหลักของเราเลยดีกว่านะครับผม คุณหมีเก็บมาให้แล้ว เป็นมือนะครับผมหลายๆตัวเป็นมือ แล้วก็วิธีใช้นะครับผม มีหน้ากระดาษหน้าเดียวนะครับผมจะมี A B C D ซ้ายขวานะครับมันสามารถเปลี่ยนเล็บได้นะครับ A B เปลี่ยนเล็บนะครับ C D เปลี่ยนเล็บแล้วก็ ซ้ายขวานะครับผม มาเราเก็บอันนี้ แล้วเรามาดูตัวจริงกันเลยดีกว่า ครับผมมา ตัวนี้เนี่ยต่างกับมิซุเนะสุดๆเลยนะครับผมจากที่ผม ได้ลองจับเล่นๆนะครับผมตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยต่างจากมิซุเนะสุดๆเลยนะครับผม ตัวนี้ <coughs> สามารถขยับ สามารถเปลี่ยนเล็บได้นะครับผม เปลี่ยนเล็บ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันเลยนะครับ เอ่อ ด้วย detail แล้วผมรู้สึกว่าออกคำออกมาได้ดีนะครับผม เอ่อ ตัวการขยงขยับ เดี๋ยวเราเราใกล้ๆให้ดูด้วย ด้วย detail ออกมาแล้ว ทำออกมาได้ ค่อนข้างดีนะครับผม ไอ้กล้องผมอาจจะดูมืดไปนิดนึง แต่ว่า เอ่อ ดูจาก detail จริงๆแล้วเนี่ย มันมีความสะท้อนแสงค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม มี เอ่อ ทำเงา ค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็การขยับก็ เอ่อ ให้ผมพูดก็คือดีกว่ามิซุเนะหน่อยนึงนะครับผม ถามว่าคุ้มไหมกับการที่ซื้อ ผมว่าตัวนี้ เอ่อ คุ้มกว่านะครับผม กับมิซุเนะ ถึงจะแบบว่าเหมือนได้ของเยอะน้อยกว่าก็เถอะ แต่ว่าการขยับ ผมไม่แน่ใจนะว่ามิซุเนะที่ได้มาเนี่ย เพราะว่าคุณหมีก็บอกว่ามัน มันหลุดตั้งแต่ที่ได้มาแล้ว เพราะแกคุณเคยซื้อมือสองมา ก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ่อ ตัวอื่นจะเป็นแบบคิดแบบนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ถามว่าการขยับได้ขนาดไหนนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หางก่อนเลย หางขยับได้ ขยับได้เยอะอยู่ครับผม โชว์ detail ของของหางนะครับผม detail ของหางค่อนข้างครบนะครับ ครบเลยแหละ สวย แล้วก็ เอ่อ ขึ้นลงของหางไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม ลงถึงพื้น ลงถึงได้ขนาดนี้เลย สามารถยกได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้เนี่ย ขาเหรอครับ ถ้าเป็น detail ของขา เอ่อ ขยะขาค่อนข้างติดนะครับผม จริงๆแล้วน่าจะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ แต่ว่าผมไม่กล้าหมุนนะครับ แต่ก็ ก็ถือว่าข้อมันแน่นดีนะครับผม ก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองลองทำ เอ่อ stop motion ข้างหน้าก่อนอยู่แล้วนะครับ ขา ขาซ้ายไม่ ไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าคุณภาพดีกว่ามิซุเนะนะครับ ตรงกลางเหรอครับ ตรงกลาง ตรงกลางได้แค่นี้นะครับผม ได้ขึ้นลง ขึ้นลงแค่นี้นะครับ ส่วนเรามาดูตรงที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่า อืม ถ้าผมจะทำกระโจนล่ะ ถ้าผมจะทำแบบกระโจน กระโจนเข้าหา ต้องมีอะไรหรือเปล่า ต้องมี เอ้ย ยืนได้ว่ะ โอเค ถ้ามันยืนได้ก็โอเค เอ่อ ก็เวลาทำ stop motion ก็อาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยได้แบบได้ขนาดนี้ แต่ก็ แต่ผมก็รู้สึกว่างั้นก็โอเคอยู่นะครับผม งั้นมัน มัน มันโอเคอยู่อะ ถ้าแบบอย่างเงี้ยนะ แขนเหรอ แขนซ้ายขวา แขนขยับได้ค่อนข้าง โอเคครับ มาต่อกันนะครับผมก็คือ เอ่อ จากแขนเนี่ยขยับได้เยอะก็จริง แต่ว่าไม่แนะนำให้ขยับมากนะครับ มันขยับได้สามร้อยหกสิบก็จริง แต่ว่า เอ่อ ข้อมันจะบิดนะครับ หมายถึงว่ามันจะเหมือนบิดไปไม่ตรงกับข้อ ข้อนะครับ เนี่ยครับ สามารถยืนได้ ได้ด้วยขา ขาตั้งนะครับผม ไม่ต้องยืนด้วยขาตั้งก็ได้ เอ่อตัวยืนได้ด้วยขาของมันเองนะครับ อันนี้ชอบมากนะครับ ไม่เหมือนมิซูเนะนะครับ <laughs> เราเราก็จะด่ามันเยอะเกินไปเนาะเอ่อตัวนี้ปากขยับได้แค่นี้เลยนะครับ เอ่อปากขยับได้แค่นี้จริงๆนะครับเดี๋ยวจะให้เห็นปากขยับได้แค่นี้เลยนะครับ คอขยับได้ขนาดขยับได้ประมาณนี้นะครับ ผมมีแผงข้างบนนะครับ ซึ่งแผงข้างบนเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่ามิซูเนะนะครับ ผมทั้งที่มิซูเนะน่าจะออกมาก่อนออกมาทีหลังนะครับผม อันนี้ต้อง อ่าก็รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับผมผมแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยซื้อได้เลยครับผมเป็นตัวที่น่าซื้อพอสมควรนะครับอ่าไม่เอ่อไม่ใช่ตัวที่อ่าอะไรที่แบบว่าเหมือนซื้อไม่ได้นะครับ สนนราคาน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าๆหรือไม่เกิน สามพัน นะครับ ใครไปหามาได้นะครับผมงั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละครับ